ครับผม
อันนั้นเพื่อนบ้าน
ครับผม
อยากถามคลิปที่หนูเป็นหลอกเป็นยามอ่ะ
เอาไปตำรวจไปตำรวจ
แม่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 ให้เกียรติลูกหนูด้วย
จ่าเฉยจ่าเฉย
อ๋ออ๋อได้ได้ดิได้ดิ
คลิปนั้นมันไวรัลมากเลย
ใช่จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ตำรวจ add friend มาเต็มเลยครับผม <laughs> แล้วก็แต่แต่เราเราทำคอนเทนต์สนุกสนุกก็ก็คือที่เนี่ยแหละฮะที่รัชดาลัยวันนั้นเรามีเรามีการซ้อมแล้วช่วงตลอดสงกรานต์เนี่ยเราก็ได้ได้ซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนพักยาวที่นี่แล้วก็ เขาก็นัดกันแต่งธีมว่าเอ้ยปีนี้ต้องมีธีมสงกรานต์แล้วก็มีมีอบเชยที่เป็นแบบประจำอยู่ที่นี่นะฮะเขาเป็นแดนเซอร์ที่สวยมากนะครับเขาเข้ามาบอกผมว่านายรู้ไหมว่าการแต่งธีมที่รัชดาลัยเนี่ยเคยได้ยินไหมว่ารัชดาลัยต้องเล่นใหญ่นะ
อ่า
เราก็อยากขนาดไหนอบเชยเขาก็เปิดภาพแบบ reference ทุกปีให้ดูว่าปีที่แล้วพี่หนูนาเนี่ยแต่งเป็นซองผ้าป่า
อ่า
ซองกฐินพี่เก่งธนชัยเนี่ยคือแต่งเป็นพลุ
อ่า
โอ้เราก็มองแล้วแบบโอเคทุกคนคือต้องแต่งเต็มแน่นอนผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับแดงไบเล่บ้าง แล้วจริงๆแดงไบเล่เนี่ยถ้าตามเนื้อคือฝันว่าอยากเป็นตำรวจ
อ่า
แล้วเราก็จะ กลับบ้านแล้วเราก็เห็นว่ามีพี่ตำรวจเนี่ยยืนอยู่ข้างเราเยอะวันนั้น ผมก็เลยเกิดไอเดีย เลยโทรหาทีมละครว่าขอยืมชุดตำรวจหน่อยครับผม
อ่า
แล้วก็ผู้จัดการครับซื้อแป้งให้หน่อยครับแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าผมจะทำอะไรนั่นแหละก็จนกระทั่งวันนั้นที่มาถึง <laughs> ก็ผมก็เงียบๆแล้วก็มาดูลาดเล้าก่อนก็เฮ้ยทุกคนแต่งแต่งแต่งนะ ก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็พอเข้ามาก็เป็นคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นแต่ปรากฏว่าผมเนี่ย น่าจะเรียกว่าเต็มเกิน <laughs> เต็มกว่าทุกคนแล้วก็ไม่เป็นไรทุกคนบอกเฮ้ยมันโอเคแต่ว่าทุกคนกระชั้นชิดมากในการหาอะไรเงี้ยก็สนุกสนุก
แต่เป็นจ่าเฉย
ก็ก็ถ้าภาพเดียวไปก็ดูเหมือนจะเฉยจริงๆนะ
ค่ะแต่แบบมันรัดนิดนึง
อะไรนะ
อุ้ยมันแนบไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยกับ แม่แม่โยงเร็วมาก
ชุดมันลาล้าง ใช่ใช่ก็เราเราเห็นตำรวจทุกคนก็ดู firm นะครับก็ เราเราเราต้องทำให้สมจริงที่สุดทำแล้วก็ต้องทำให้สมจริงใช่
ก็คือเป๊ะเลยใช่ไหม
เป๊ะเลยครับ
เป๊ะเลย
ห้านิ้วเนี่ยเป๊ะเลยตรงนี้
นะ เดี๋ยวก่อนคุณอย่าพูด
คำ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 ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนแบบว่า
แม่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 
เมื่อกี้อ่ะ
หมายหมายถึงว่าถ้าเข้าไปดูภาพนั้นน่ะจะเห็นว่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้านิ้วพร้อมฝ่ามือแปะอยู่ โอเค โอเค โอเค
ไม่เห็นว่า
หลายคนแซวว่า
เริ่มร้อนเลย
ไอ้ไม้ตำรวจ
อะไรนะ
ใครคน create การจุดปะแป้งต่าง
น่าจะช่วยกันนะครับทีมงานดูแบบแฮปปี้ลันล้าสนุกขำกันใหญ่ตอนที่ป้าย
อ่า
แต่บางจุดมันก็มันอันตรายเหมือนกันนะคะบางจุด
ครับ
ตรงไหนอะคะ
ครับ
ตรงไหน
อธิบายไม่ได้เอาภาพประกอบละกัน
<laughs> ได้ครับเข้าไปดูในจีผมแล้วกันครับตรงตรงนั้นแหละครับ
ค่ะแต่ละคนแบบว่า
เห็นว่าตำรวจทิ้งทักหา
ใช่แล้วก็จะบอกว่าคือเอ่อคือไม่ได้ทักหาแบบเหมือน add friend มาในเพจแบบเอ่อ Facebook ที่เป็น ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนตำรวจภูธรอะไรต่างๆก็แชร์โพสต์ของผมด้วยผมก็เริ่มแบบเอ๊ะมันเสียวๆเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นตำรวจมีพี่โค้ชวิ่งที่ผมเคยไปเรียนด้วยแล้วเขาก็เป็นตำรวจเขาก็แบบเยี่ยมมากนายทำดีมากอะไรเงี้ยก็โอเคโอเคโล่งแล้ว
มันกลายเป็นขวัญใจเป็นขวัญใจที่ตำรวจไปเลยครับ
ครับผม
แล้วบอกตำรวจหล่อบอกต่อ
ใช่ ใช่ครับช่วยบอกต่อเยอะด้วยครับว่าแต่งเป็นตำรวจในอันธพาลครองเมืองด้วยครับ
ไอ้
หลายๆคนแซวบอกว่าพอมันร่วมละครเวที
ไหนอ่ะ
ครับ
เหมือนน้องนายแบบว่าสบายสบายอยู่ comfort zone อะไรเงี้ย
อ๋อ
คือพูดง่ายๆคือคุณตองขึ้นอะไรเงี้ย
อันนี้คือพี่พูดหรือว่าใครพูด
หลายๆคนก็แบบแซว
อ๋อ ไม่หรอกมันมันสนุกมากกว่า
หลายคนบอกว่านายไม่ได้ติดแต่ว่าภาพต้องเก๊กหล่ออย่างเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ คือคือพอมามาอยู่กับทีมรัชดาลัยจะบอกว่าเป็นทีมที่ทุกคนครับ <laughs> อย่าอย่าเพิ่งคือทุกคนแบบมี energy ในการเล่นในการแสดงเพราะว่าเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะมากจริงๆแล้วเราก็ได้มาคลุกคลีอยู่ตรงนี้เราซ้อมตั้งแต่บ่ายสองจนถึง สี่ทุ่มห้าทุ่มอะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนทุกพลังงานทุกคนที่ตั้งใจทำตรงนี้มันดีมากๆเลยเราเข้ามาเราก็แบบอยากทำให้ดีเพราะทุกคนเราเห็นทุกคนเหนื่อยเราเห็นทุกคนแบบทุ่มเททุ่มใจซ้อมอะไรเงี้ยเราก็แบบ ต้องลุยสิต้องลุยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
มาแบบตลอดขึ้นด้วยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแบบ
แต่ว่า
ใช่
เอาเลยค่ะตรงแล้ว
ที่บอกว่าติ๊งตองขึ้นอะไรแบบนี้เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหม
หรือตัวตนจริงๆเป็นแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันเริ่มเริ่มสับสน <laughs> ไม่หรอกแต่ว่า แค่รู้สึกว่าเราเรามีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการวิ่งของเรามีความสุขในแบบทุกๆวันที่เราจะตื่นมาแบบมารัชดาลัยมาลงละครอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีความสุขกับชีวิตมากเลยนั่นแหละ
เราไม่ติดใน ติดกวน
ติดอะไรนะ
ติดติด character ใครมา
ติด character
อ๋อ
ไอไหมบูไหม
ไม่
มีใครเนี่ยไม่ซึมซับมาจากไหนเนี่ย
คือเราต้องตามไม่ทันเขาบอกว่าสี่คนเนี้ยโอ้โหแสบสุดๆเลยเราต้องเราต้อง adapt ตัวแล้วอยู่ให้รอดในทุกวัน
ใครแต่
เดี๋ยวนะจริงเหรอเพราะหลายคนบอกว่านายก็ไม่ได้แพ้ไอซ์เลยนะ
จริงว่า คือจะบอกว่าถ้าผมไม่มาเป็นจ่าฝูงเนี่ยผมจะไปเป็นลูกกระจอกอยู่ข้างล่างเข้าใจไหม
เราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้
ผมต้อง
โคมันบีบบังคับ
ผมต้องขึ้นมาอยู่บนห่วงโซ่ให้ได้
ห่วงโซ่เลยเหรอ
คือนายไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้
แต่จะบอกว่าข้างบนห่วงโซ่เนี่ยที่เนี่ยคือมันมีถึงเพดานเลย
ที่เราเวล
อ๋อที่เขาเมากันว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่เขาแบบเขามาบีบบังคับให้เราต้องมาอยู่ข้างบน
ไม่ไม่คือคือมันเป็นแบบพลังงานในการทำงานนั่นแหละเอออะไรประมาณนั้นแล้วเราก็มันสนุกคือมาทุกครั้งก็จะแบบเราต้องเอาแรงเอาทุกอย่างกวาดทุกอย่างมาแล้วแบบมัน มันรู้สึกว่าหลังจากที่เราได้คลุกคลีกับการเล่นละครเวทีมันมีพลังงานอะไรเพิ่มขึ้นที่เราจะอยากสาดไปแบบใส่ทุกคนอะไรประมาณนี้มากกว่า
ประสบการณ์ Level up
ใช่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 เหมือนสำหรับการแสดงของผมผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยทุ่มเทให้กับการแสดงแบบเหมือนวันนี้เราไม่เราเจออะไรบางอย่างได้เรียนรู้จากทีมจากห้องซ้อมจากพี่บอยจากบทจากการทำงานมันเหมือนแบบมันเป็นโลกใหม่ของผมมากเลยแล้วมันผมรู้สึกว่าแบบโอ้มันสนุกมาก This is where I belong มันมันเหมือนที่นี่แหละที่เราแบบเราตั้งใจเราอยากขึ้นไปยืนแสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วอ่ะวันนี้
อะไรที่พี่บอยชมเราบ่อยที่สุดเลย
พี่บอยจะจะจะชมว่าแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วเขาก็จะคอยบอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันอุดรอยรั่วคือที่นี่ทำงานกันเป็นทีมมากไม่มีใครแบบรอดคนเดียวทุกคนต้องไปพร้อมกันมีอะไรที่เราทำพลาดหรืออะไรเราอยากทำพลาดให้เห็นมากที่สุดในห้องนี้เพื่อที่เราจะค่อยๆอุดรอยรั่วนั้นไปด้วยกันเพื่อที่จะบนเวทีเนี่ยจะผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วก็สนุกที่สุด
พี่หนุ่มพี่โอจะดูพ่อหนุ่ม
ชวนเรียบร้อย
เขาเขาว่างมาดู
เขามาเขามาเขามาชวนหมดเลยชวนทั้งในทีม
พ่อหนุ่มกรรชัยมาเยือนรัชดาลัย
ใช่คือคือจะบอกว่าจริงๆพี่หนุ่มนี่เคยโดนทาบทามเล่นละครเวทีด้วยนะอ่าใช่แล้วผมก็คุยกับเขาพี่เขาก็แบบพี่จะไปดูนะอะไรแบบทุกคนในทีมบิวกิ้นก็บอกได้พี่ผมมาดูพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่โอ๊ตก็แน่นอนว่ามันเป็นเหมือนความภาคภูมิใจผมอยากโชว์งานนี้ส่งมอบกับคนที่ผมรักแล้วอ่ะมันมันมันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยใช่แล้วทุกคนก็คอยสนับสนุนผมถึงแม้ว่าช่วงนี้โอเคอาจจะหายหน้าหายตาไม่ได้เจอกันบ้างแต่ว่าก็ยังคิดถึงแล้วก็แบบโทรอัปเดตกันตลอดเวลานั่นแหละฮะ
อ่า
ด้วยความที่สิ่งย่อมันต้องทำลึกมากเลยเนาะคือเชื่อว่าเป็นละครเวทีที่แบบห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตายเลยนะคะตรงนี้แบบ
ใช่
concern ยังไงไหมเออ
โอเคก็คือผมอาจจะแบบมันคือผมผมก็ก็ก็รู้รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่อยากป่วยเราเคยป่วยในช่วงแรกแล้วเราก็เห็นว่าเออมันมีผลกระทบต่องานต่อเพื่อนร่วมงานไงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งความแบบฟิตของร่างกายทั้งความอึดความอึดที่จะต้องใช้ในการร้องเพลงแล้วก็เป็นแบบทุกๆอย่างดูแลร่างกายเราให้มันออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่แบบมันเป็นความรับผิดชอบของเราอะนั่นแหละ
ต้อง save อะไรบ้าง
อะไรเสี่ยงเสี่ยงนี่คือเลิกเลยไม่นาน
อะไรเสียงเสียงตัดครับอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วไม่คุ้มค่ามีผลต่อการทำงานผมตัดหมดเลยใช่ครับ
เช่นอะไรบ้างอย่างกรณีที่ล่าสุดเอาฟ้าตรวจตายอะไรเงี้ยออกวัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ของของเราไม่ไม่ขนาดนั้นของผมเป็นแบบอ่ะอย่างเช่นล่าสุดที่มีทริปที่จะไปญี่ปุ่นไม่ถ้าใครได้ดูแบบพี่โอ๊ตปราโมทย์กับพี่อาร์ตที่ไปจริงๆทริปนั้นผมก็จะไปแต่ว่านาทีสุดท้ายมันมีข่าวเรื่องการแผ่นดินไหวที่มันคลุกรุ่นมากที่นั่นแล้วเราก็แบบให้เพื่อนทุกคนแบบช่วยกัน research แล้วก็แบบเอ้ย brief สั้นๆภายในห้านาทีหน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรก็จะตัดสินใจนาทีสุดท้ายว่าถ้าไปแล้วเกิดอะไรแล้วกลับมาทำงานไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมไม่คุ้มค่าที่จะแลกแล้วผม มีทีมที่รอผมอยู่ผมก็เลยคิดว่าโอเคตัดสินใจในทีสุดท้ายที่นี่ว่าเราไม่ไปดีกว่า
มีอะไรอีกที่เราตัดเพราะเรื่องนี้ตัดให้ได้เลยเพื่อเรื่องนี้
ตัดอาหารที่อยากกินมากๆมาหลายรอบตัดขนมหวานตัดทุกอย่าง
นายผอมลงเนาะ
คุมเหรอต้องคุมเหรอ
ใช่ใช่ก็ ผมพยายามผมมีหุ่นแดงไบเล่ในฝันของผม
อ่า
ที่อยากอยากเป็นแดงไบเล่ที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีที่สุดจากการเติบโตของเขา ที่จะได้
ผอมไปกี่โล
ตอนนี้ประมาณแปดโลครับแต่ว่ายังยังคือมันมันมันเพิ่มมาจากการที่เราชอบวิ่งมาราธอนด้วยใช่แล้วผมผมลงรายการมาราธอนเอ่อ half marathon full marathon แล้วก็มี trail แล้วเรามีเป้าหมายในการวิ่งของเราด้วยที่เหมือนทำควบคู่ไปกับละครเวทีอย่างเงี้ยมันก็ มันก็มันก็มันก็เสริมกันนะแล้วเราก็แบบ รู้สึก happy กับร่างกายเราอ่ะชอบเห็นที่เวลาเราเปียกแบบเหงื่อออกชอบเห็นแข้งขาเราเห็นเท้าเราเวลาวิ่งเอ่อเรา train ยิมมีสังคมพี่ชายชาตยโดมมีพี่จีแล้วทุกคนแบบ ทุกคนเขาพร้อม support เราแล้วมันมันเป็น vibe ที่ดีมากเลยมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราตอนน่าจะติดการแบบใช้ชีวิตแบบ hybrid training แล้วที่มันแบบ ตื่นเช้าไปวิ่งกินกาแฟสักถ้วยแค่นั้นมีความสุขแล้วมีความสุขแล้ว
ตอนนี้เรียกว่า เราเป็นแดนไบเล่ที่อย่างที่เราต้องการ
อ่า
เรื่องหุ่นณตอนนี้
มีความพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
แต่จนกว่าถึงวันแสดงผมรู้สึกว่าผมยังอยากพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
แรงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เป็นแดนไบเล่ที่ที่อ่ะที่นายบอกไว้
สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาหน่อยก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกเดือนหนึ่งที่จะแสดงเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าผมมีความรู้สึกพร้อมที่จะขึ้นแต่ว่ามันพร้อมได้มากกว่านี้เรื่อยๆ
ในเดือนเดือนก็มีเวลา
ใช่นั่นแหละครับผม
แต่ว่าบนเวทีน่าจะเห็นร่างทองของนายแบบเป็นแดงไบเล่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซื้อตั๋วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เลยครับผม
มีฉากยิงปืนแน่แบบอ้อยนะ
มี มี
ไม่
มี
Acting อ่ะ
ตอนสมัยพี่ณเดชน์อะค่ะ
แม่
acting แบบ
อ่า
เราถ่ายรูปแขกเราก็ลองมาดูเต็มไปหมดเลย
อุ้ย โอ้แต่คุณพี่แบร์ดีมากผมยังชอบเลยดูเวทีแล้วตาค้างแล้วแบบ
แม่น่าจะของนายอะ
แล้วของเรา
ของผมเหรอ
หมูขอแล้วค่ะหมู
หมูหมูพี่หมูพี่หมูพี่หมู
ก็
หมูขอแล้ว
อะไรที่ขอมาทางพี่บอยก็พยายามจัดให้ทุกคนไม่ได้ดู
แสดงว่าได้เห็นแสดงว่าได้เห็นแสดงว่าได้เห็น
แดง
ใช่ใช่
เพราะว่าแดงไบเล่เวอร์ชันจริงเขาจะใส่แค่เสื้อกล้ามสีขาว
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ก็เลยเห็นกล้าม
ครับเสื้อกล้ามอาจจะค่ะ
ของนายของนายเพิ่มเวอร์ชันมันเออเออ
ของนางไม่ต้องใส่เสื้อ อ่า
เวอร์ชันมันเปลี่ยนไปไง
คือ คือเนื่องจากมันเป็นอันธพาลแล้วมีคิวบูการต่อยทะเลาะวิวาทกันมันอาจจะมีเสื้อขาดบ้าง
อันนี้ spoil แล้วอันนี้ spoil แล้ว
สบายใจละ
อันนี้ spoil แล้ว
สบายใจละหมดสบายใจยังหมดสบายใจยัง
เออ spoil แล้ว อ่ะเดี๋ยวก็เรื่อง
ได้
อัปเดตเรื่องหัวใจด้วยนะคะ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มีความสุขมากๆกับชีวิตของตัวเองเรื่องการทำงานเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องบ้านเรื่องอะไรทุกอย่างคือรู้สึกว่า เอาแบบสั้นๆโดยรวมนะวันนี้คือ นายณภัทรในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เคยมีเลย แล้วก็แบบรู้สึกว่าชอบและ happy กับทุกสิ่งที่ตัวเองกำลังตัดสินใจทำอยู่ในตอนนี้เลย
เรียกว่าไงตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ผมทุ่มเทแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ผมตั้งใจว่าผมจะอุทิศให้กับสิ่งที่อยากทำตามความต้องการ แล้วผมมี bucket list ที่อยากทำหลากหลายมากเลยครับ แล้วก็เรื่องละครเวทีเป็นหนึ่งในนั้น ผมจะรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เราอุทิศให้กับการแสดงมากๆเลย แล้วก็เรื่องการแบบร่างกายที่โอเคที่ผ่านมาผมอาจจะดูแลร่างกายได้ไม่ดี แต่วันนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมก็ให้เรื่องสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตเลย
ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก
ไม่มีเลย ไม่มีเลย รู้สึกว่าผม happy กับชีวิตแบบนี้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความรักที่มอบให้เราอยู่ทุกที่ เพื่อนฝูงมางานอองซอม เพื่อนพี่บอยทีม หรือว่าไม่ไม่ว่าเราจะไปกินอะไร ผมมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่าง แม้กระทั่งการตัดบ้านไอ้ตัดสวนที่บ้านมันเป็นอะไรที่ผม happy มากแล้ว
มุมมองเรื่องความรักเปลี่ยนไปด้วยเหรอนะ
มุมมองเรื่องความรักเหรอ
เปลี่ยนไหม
ก็ไม่เปลี่ยนนะ ก็ยังมองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงามอยู่เสมอ
แต่หมายว่ามองมันนายหามองความรักได้จากสิ่งอย่างรอบตัวเลยไงมันไม่ได้โฟกัสจุดใดจุดหนึ่งอย่างเดียว
ใช่จริง ไม่เลยไม่เลยผมผมแค่รู้สึกว่าเวลาเรามาได้นั่งนิ่งๆในบางครั้งในช่วงชีวิต อุปสรรคบางอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ต้องเจอปัญหามันเป็นเรื่องราวที่ต้องเจอแต่ว่าทุกอันเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวของมันที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้ไปกับมัน มันทำให้ผม appreciate สิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้น มันทำให้ผมรู้สึกว่าเรารับรู้ความเป็นห่วงเป็นใยของแต่ละคนมากขึ้นกว่าเดิม ผมรู้สึกมันคือชีวิตมนุษย์อ่ะแล้วก็ผมชอบเวอร์ชั่นวันนี้ของนายณภัทรมากเลย มันมันมีความสุขเหลือเกินดีใจที่ได้เติบโตมาแล้วแบบได้มีคน support อยู่รอบข้างได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้ได้มีทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเรา happy กับสิ่งที่เป็น moment เล็กที่สุดของเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมเปิดใจหลักปีหลักอะไรแบบเนี้ยที่ลงวางไว้อยากมีแฟนเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ไม่ทราบครับชอบชอบชอบดูแลตัวเองที่สุดเลยตอนนี้เออ
แปลว่าถ้ามีความสุขแบบนี้มันก็ทำให้เราอาจจะ
โสดตลอดไป
เออ อย่าไปพูดคำว่าตลอดไป
ไม่รู้ผมไม่คิดจริงๆนะขอผมจะไม่ค่อยอยากตอบว่าไม่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต้องตอบว่าผมไม่รู้
ก็คือเหมือนนายไม่ได้ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรไปเลย
ไม่เลยผม happy กับชีวิตช่วงนี้ที่สุดเลย
แต่ก็ไม่ได้หมด passion เรื่องความรักไปเลย
ไม่คิด
ไม่
ไม่คิดผมขอคิดเรื่องงานอย่างเดียวตอนนี้คิดเรื่องงานแล้วก็เรื่องหน้าที่แล้วก็เรื่องเอ่อสิ่งที่เราอยากทำอ่ะแล้วก็โอเคสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายเราอะไรเงี้ยผมคิดแค่นั้นเลยคนอื่นไม่คิด
เราเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมวันหนึ่งถ้ามันมาปุบปับอ่ะเราไม่รู้ตัวนะนาย
อะไรนะ ก็เชื่อนะยังเชื่ออยู่ยังมองว่าความรักก็เป็นเรื่องสวยงามที่ดีอยู่ใช่แต่ก็ใช่แต่วันนี้เราก็ขอดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนั่นแหละ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ฮะ
ได้เลยขอบคุณครับ
พี่นายมาขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับ ขอบคุณครับ
ไหว
ได้เลย
นี่